ผมไปต่อที่ แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ เราจึงจะได้ พี เอส เยอะๆ ใช่ไหม เพื่อเราจะได้ขึ้น เอ เอ็ม เอ ที โดยด่วน ไม่ต้องทำอะไรมากครับ นั่งอยู่บ้านหรือที่ไหนก็ได้ครับ ถือโทรศัพท์ไปด้วยขอให้มีอินเทอร์เน็ตครับ แชร์ลูกเดียวครับ และไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ทุกอย่างเขาทำให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราที่จะมีสิทธิ์แชร์ได้เนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องอัปเกรดครับ อัปเกรดครับ มันถูกเกินไปจนกระทั่งไม่อัพสักทีหรือเปล่า ท่านอาจจะไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ เกิดจากที่บางทีเรายังมองไม่เห็นโอกาส คือยังมองไม่เห็นช่องทางนี้ วันนี้ให้ท่านอัปเกรดครับ ด่วนที่สุดครับ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ครับ พี่น้อง เหมือนคุณภัทรผลเนี่ยนะ ขอโทษที่เอ่ยนามนะ ท่านอัปเกรดตอนตีหนึ่งครับ คือพาผมพาอัปเกรดตอนหกทุ่มกว่านะอินเทอร์เน็ตของท่านมีปัญหาเรื่องของซิม พอเลิกประชุมเสร็จท่านก็พยายามโอนเงินจนได้ครับ อัปเกรดมันเลยตอนตีหนึ่งครับ เพราะท่านอยากได้ลิงก์ครับ อยากได้ลิงก์มาแชร์ครับ อ่ะ มาดูนะครับ ถ้าเรายังไม่อัปเกรด เราจะไม่มีสิทธิ์ได้รับลิงก์สำหรับแชร์ให้คนอื่นสมัครต่อนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูว่าเราจะแชร์ยังไงนะครับยังไงบ้าง อันนี้เป็นเพียงบางส่วนนะจากประสบการณ์ผมนะ ซึ่งบางท่านอาจจะรู้แล้ว บางท่านยังไม่รู้ก็ไป apply เอานะครับ เป้าหมายเดียวกันคือแชร์ให้มันเยอะที่สุดนะสิ่งที่ทางบริษัททำไว้ให้อันดับแรกเลยคือคำว่า copy ครับนี่ครับตรงนี้ copy ครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นข้างล่างนะครับนะมีข้อความขึ้นข้างล่างนะครับว่าได้ copy แล้วนะครับเนี่ยกด copy เนี่ยเห็นไหม successfully copy นี่คือการ copy ลิงก์สมัคร เพื่อเอาไปวางที่อื่น ถ้าถ้าเราจะแชร์แบบนี้ พอเรากด copy เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปสิครับจะไปแชร์ที่ไหนล่ะ ถ้าเราจะไปแชร์ที่ ไลน์ นะครับ เราก็หาคนหรือกลุ่มที่เราจะแชร์ แล้วก็มาวางครับ เหมือนที่เราเคยทำแต่การวางของลิงก์นี้ในระหว่างนี้นะครับ ยังไม่ได้รับการแก้ไขคือ มันมีข้อความภาษาอังกฤษที่เป็น ยู อาร์ แอล หรือว่าที่อยู่ของเว็บไซต์นะครับ มันติดกันกับภาษาไทย ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่ มันติดกันอ่ะมันไม่ได้ครับ มันจะทำให้ลิงก์ไม่สมบูรณ์ ให้เราเข้าไปเคาะให้ห่างกันหนึ่งวรรคหนึ่งเคาะนะครับ ก่อนที่จะส่งนะครับ ข้อความที่อยู่ตรงนี้เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ แต่มันมีคำผิดอยู่เหมือนกันคือคำว่าช็อปสูตรสูตรประหยัดนะครับ ตรงนี้เราก็แก้ไขเอานะครับ แก้ไขเอาแล้วค่อยแชร์ต่ออีกทีนึงนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปแก้ก่อนนะ ผมขอแก้ก่อน เอ่อเพื่อเพื่อเวลาส่งไปเขาจะคนอื่นเขาจะได้รู้ว่าโอ้เรา ปานี่นะพิถีพิถันนะ ไม่ใช่เขาทำมาผิดแล้วก็ผิดตามด้วยนะครับ ซื่อสัตย์มากนะครับไม่ได้ เดี๋ยวช็อปสุดประหยัดครับอ่าตามนี้ส่งไป ทีนี้ครับพอมาที่ ที่ใดที่หนึ่งแล้วที่คนใดคนหนึ่งนะครับทีนี้เราเราจะแชร์แบบนี้ยังไง แล้วก็กดแชร์ไว้นะครับไปเลยที่แชร์ครับ กดแชร์ข้างล่างสีเขียวนี่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับแชร์ไปไหนครับ แชร์ไปไลน์ใช่ไหมอ่าไลน์ตัวนี้ไม่มีคนเอากดตรงดูเพิ่มครับ ปั๊บ เพื่อนเราที่อยู่ตรงนี้กลุ่มที่มีอยู่นะครับ
เสียงหายอาจารย์เสียงหาย
โอ้เดี๋ยวนะอินเทอร์เน็ตผมมันมีปัญหานะ ไม่รู้เป็นอะไรครับมันติดแล้วก็ดับบ้าง มายังครับ ฮัลโหล
เสียงยังไม่มาเสียงยังไม่มา
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
ปกติอยู่ครับ
มามายังครับ
คือผมได้ยินนะได้ยิน
อ๋ออาจจะเป็นบางท่านเน็ต
ยังไม่มายังไม่มา
ผมก็ได้ยินครับอาจารย์
คุณพัทร
มาครับมาครับสัตหีบมาครับ
โอเคคุณพัทรพลอ่ะเน็ตมันหลุดเป็นช่วงๆอ่ะทีนี้ต่อไปครับถ้า ถ้าโพสต์เข้ากลุ่มเนี่ย ผมขอให้คำแนะนำนะครับว่า ผมไม่อยากให้โพสต์เข้ากลุ่มที่เราเป็นสมาชิกอยู่โดยไม่ตรวจสอบให้ดี เพราะบางทีกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาในไลน์เป็นกลุ่มเฉพาะกิจเฉพาะเรื่อง มันจะเสียมารยาทนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องธุรกิจอื่นๆเราก็ไม่ต้องโพสต์เข้าไปในกลุ่มนั้นหรอกครับเพราะว่าคนมันเยอะแยะครับ มันไม่จำเป็นต้องไปหาโพสต์ในกลุ่มธุรกิจอื่นหรอกครับเดี๋ยวเขาจะ แซวเราเอานะครับเดี๋ยวเขา delete เราออกมานะครับ เราก็โพสต์เข้าเพื่อนครับการโพสต์หาเพื่อนโดยตรงเนี่ยนะครับผมแนะนำให้โพสต์แบบนี้ เพราะว่ามันโพสต์ได้ครั้งละสิบสำหรับไลน์แล้วไลน์นี้ไม่มีการบล็อก แม้จะโพสต์บ่อยๆก็ตามผมไม่เคยโดนบล็อกนะครับเพราะนั้น เราจะเลือกคนโพสต์หรือจะโพสต์ให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับ ท่านก็ทำได้ครับเพราะสิ่งที่เราโพสต์ไม่ใช่ธุรกิจขายตรง มันไม่เหมือนเดิมมันเป็นโพสต์ให้เขาใช้แอป เขาไม่เคยเห็นแอปนี้ ถ้าเรารีบทำนะแต่ถ้าเราเคยช้าอยู่เราโพสต์ไปบอกเฮ้ยส่งมาเรามีคนส่งให้แล้วเพื่อนเราสมัครแล้ว สมัครแล้วเมื่อวานนี่เอง เพราะฉะนั้นท่านโพสต์ให้หมดเลยถ้าเป็นความเห็นของผมนะ นั่งทำงานเนี่ยจิ้มจิ้มทีละสิบทีละสิบแชร์ไปให้หมดเลย เพราะเราไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนสมัครหรือยัง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือหน้าที่ของเรา อันนี้คือโพสต์ต่อลงไปที่ ไลน์ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปที่อื่นล่ะกดแชร์อีกทีนึง กดแชร์ นะครับ แชร์กับแชร์เนี่ยเหมือนกันเนาะ แล้วกดแชร์อีกครั้งหนึ่ง นะที่ปุ่มด้านล่างสี่เหลี่ยมตารางหมากฮอตเนี่ยนะครับ กดอีกที มันจะให้แชร์ไปยังแอปอื่นๆ เพราะฉะนั้นท่านก็มี Messenger มีเพื่อนเป็นพันๆ ใช่ไหม อ่าสมมติว่าไป Messenger ก็กด Messenger เข้าไป อันนี้สนุกเลยครับ เพราะว่าข้อความมันทำให้แล้วไง ท่านก็แค่กดส่งส่งส่งเนี่ยนะครับ เนี่ยส่ง ส่ง ส่งไปเลย แต่ที่ Messenger เนี่ยมันผูกเข้ากับ Facebook นะครับ Facebook เดี๋ยวนี้มันก็หยิ่งเพราะว่า มันก็รวยแล้วเนี่ย มันก็มีกฎเกณฑ์ขึ้นมา ว่าคุณส่งลิงก์เยอะเดี๋ยวฉันบล็อกเธอนะนะยิ่งส่งเข้ากลุ่มผมโดนบล็อกไปถึงวันที่สามนะส่งเข้ากลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อย่าไปโพสต์เป็นร้อยเป็นพันนะครับ ต่อครั้งนะครับ ก็โพสต์นิดๆหน่อยๆครับสามสี่สิบนะ แล้วก็หยุด นะสักพักหนึ่งค่อยมา มากดจิ้ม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 ลงไปครับ ส่งไปเลย ไม่ต้องสนหรอกว่าเพื่อนเป็นใครนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องการสิ่งดีๆทั้งนั้น รีบส่งไปก่อนที่คนอื่นจะส่งก่อนเราครับ อันนี้คือส่ง โดยการ Copy นะครับ ซึ่งมันจะมี แอปอื่นๆก็ทำเหมือนกันครับ ตรงนี้นะเห็นไหมมันจะมีหลายแอป เราแชร์ไปเนี่ยมันก็มี มีหลายแอปอยู่นี่นะครับ ที่เราขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อะไร นะเราใช้อะไรบ้างนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ทาง Facebook ก็ได้นะครับ Telegram ก็ได้แล้วแล้วใครจะใช้นะครับอ่ะตัวนี้ผ่านไปครับ ต่อไปก็จะไปดูการแชร์ จากเมื่อกี้เราแชร์จากการกด Copy นะ Copy Link นะครับ ตอนนี้เราจะแชร์ด้วยการกดที่ ที่แชร์นะครับ ที่แชร์ สีแดงกลมๆเนี่ยครับ กดที่แชร์ กดที่แชร์มันก็จะมีแอปที่จะให้เราแชร์อยู่นะมันขึ้นมาเท่าไหร่ก็ทำได้ตอนนั้นนะครับ ตรงนี้ เช่น Facebook ไลน์ นะ WeChat WhatsApp ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้แอปตัวไหนบ้าง นะครับ Instagram นะ ถ้าเป็น Facebook ท่านก็สามารถเข้าไปโพสต์ ลิงก์ตัวนี้เข้าไปที่ Facebook กด Facebook เนี่ยนี่โพสต์ไปที่ไหน ที่นี่ครับ เขียนข้อความได้ตัวนี้เราสามารถเขียนข้อความได้นะ เขียนเพิ่มก็ได้นะครับ เขียนเพิ่มไปเลย โพสต์ไปไหน โพสต์ไปเพื่อนใน Facebook นะ หรืออะไรเนี่ยเพื่อเจาะจงไปให้ใครก็ได้โดยตรงก็ได้ครับ หรือว่าอะไรเนี่ยนะมันมีขึ้นมาเนี่ยครับ เพื่อนคนสนิทต่างๆ แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะโพสต์ที่ไทม์ไลน์กันใช่ไหมครับ ก็เลือกสาธารณะเหมือนที่เราเคยโพสต์ทั่วไป มันก็จะไปที่ไทม์ไลน์ของเรา จะเขียนข้อความก็พิมพ์ลงไป ถ้าไม่เขียนก็ไม่เป็นไรครับ มันทำให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ เราก็กดโพสต์ลูกเดียว ทีนี้ ถ้าเกิดเรากดโพสต์ไปแล้ว สมมุตินะ ผมกดโพสต์ไปเลย กดโพสต์ไปแล้ว ไปที่ Facebook เราจะไปทำอย่างอื่นได้อีกนะครับ เราก็ไปดู Facebook เราสิ ที่เราโพสต์ไปเมื่อกี้ นะครับ ที่เราโพสต์เมื่อกี้เป็นยังไง หน้าตามัน อ๋อนี่ครับมาแล้วครับเนี่ยเราโพสต์เมื่อกี้นะ เราโพสต์มาเสร็จอ่าฉันจะแชร์ต่อครับ แล้วก็กดเลยครับใต้คลิปที่เราใต้ลิงก์ที่เราโพสต์เมื่อกี้นะครับ กดแชร์ครับแชร์ไปไหนครับ แชร์ไปยัง story ของเราแชร์ไปใน Face Messenger แชร์ไปยังกลุ่มแชร์ไปยังเพจของเราครับ โอ้โห สารพัดแชร์เลยครับ ถ้าแชร์ไป Messenger เป็นยังไงมันก็จะไปแบบเมื่อกี้ แชร์ไปกลุ่มล่ะ นะแชร์ไปกลุ่ม มันก็จะดึงกลุ่มที่เราเป็นสมาชิกอยู่กลุ่ม Facebook นะครับ ที่เรากดขอเข้าร่วมกลุ่มอะใครที่กดเข้าร่วมเยอะๆเหมือนผมเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย เยอะๆเลยเนี่ย ผมกดขอเข้าร่วมมาเป็นพันๆกลุ่มเลยครับเพราะมันหลายปีแล้ว Facebook ผมสิบกว่าปีแล้ว สิบเอ็ด สิบสองปีแล้วมั้ง ท่านก็กดแชร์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 แต่ระวังนะอย่าไปกดแชร์รัวไปเป็นร้อยร้อยนัดนะครับ <laughs> กดครั้งละสิบยี่สิบก็พอแล้วสามสิบก็พอแล้วเพราะกลุ่มกลุ่มหนึ่งมีคนเป็นหมื่นเป็นแสนมันต้องมีคนเห็นบ้างละนะใช่ไหมครับกดเลยแชร์ นะ แชร์แล้วผมบอกถูกบล็อกของผมไม่ถูกบล็อกถึงวันที่สามนะครับ แชร์บ่อยครับตอนนั้นแชร์เยอะครับมันมากครับผมลืมไป ลืมตัวด้วยความมันครับอันนี้คือแชร์เข้ากลุ่มใช่ไหม ก็มีแชร์ไปอื่นๆแชร์ไปยังเพจเรามีเพจไหมแล้วก็แชร์เรื่องนี้ไปเพจคนที่เข้ามาเพจในเพจผมใช่ไหมผมก็แชร์เข้าเพจอ่า แชร์ไปเลยขี้เกียจเขียนเผยแพร่ไปเลยอ่ะ แชร์เข้าเพจเพจผมมีกี่เพจล่ะ คนก็ดูเพจเหมือนกันใช่ไหมเยอะก็อ่าแชร์เข้าเพจ เพจอ่าเพจ Smart for Life อ่าแชร์ไปซะเลยเพจผมนี่ผมแชร์ได้ ใช่ไหม อ่าแชร์เพจเพจอะไรอีกเออมีเพจ เออ ข้าว น้ำพริกคุณแดงอ่าสมัยก่อนก่อนยังมียังอยู่ครับอ่ะใส่เข้าไป มันก็กระจายไปแล้วครับหลายที่ใช่ไหมครับแล้วไงต่อทีนี้เอาไปอีก นี่คือการโพสต์เข้ามาที่ Facebook แล้วเราก็ไปแชร์ต่ออีกทีนึงเพื่อให้มันกว้างขึ้นใช่ไหมครับ อ่าต่อไป แชร์อีกครับทีนี้ ไปไหน อ่าไปไลน์ ไปไลน์นะ ไปไลน์มันก็เหมือนเมื่อกี้ครับกดปุ๊บไปเมื่อกี้ไม่ต้องทำให้ดูนะ ไป Instagram กดเลยผมมี Instagram ด้วยกดเข้าไป มากันตึ้มเลยครับเนี่ยโอ้โหดูสิครับเนี่ย ให้รอส่ง เพียบเลยครับเนี่ยโอ้ยกดจนหน้ามืดตาลาย Instagram ครับ จิ้มเลย Instagram ไม่มีบล็อกละมั้งนะครับ จิ้มลูกเดียว นะ นะจิ้มลูกเดียวเนี่ยครับเนี่ยไปแล้วครับ โอ้โหมหาศาลจะเอาขนาดไหนแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ Instagram ครับยังไม่หมดเหลือเยอะอ่ะขี้เกียจกด เยอะแล้วนะครับ อ่านี่คือไป Instagram ยังจะมีอื่นๆคือ copy link ครับ copy link ตรงนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษ นะตรงนี้นะเนี่ย สมมติเราจะส่งให้เพื่อนเป็นชาวต่างชาติอย่างนี้ WhatsApp ก็มีของผมมี WhatsApp ด้วยนะ copy link เนี่ยครับ copy link เราจะไปส่งให้เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติเข้าไปดูสิ มีชาวต่างชาติในนี้ไหม ผมจะเข้าไปดูเลย นี่มีลาวเนี่ยมีเขมรอันนี้มีคนนี้ มีชาวต่างชาติเราก็เอามากดแช่แล้วก็วางแล้วก็ส่ง มันก็เป็นภาษาอังกฤษครับแนะนำว่า you are invited to join นะ this excite social e-commerce platform นะ เราก็แชร์ตรงนี้ต่อได้อีกครับเห็นไหม แชร์ตรงนี้ต่อได้อีกครับ แชร์ต่อปั๊บ ภาษาอังกฤษคนต่างประเทศส่งไปเลย อยู่ที่ไหนไม่ให้เหลืออ่ะส่ง คนต่างประเทศคนเขมรคนลาวอ๋อคนลาวไม่ต้องภาษาไทยก็ได้ นะ คนเขมรคนพม่าเนี่ยนะเขาใช้ภาษาอังกฤษกันนะส่งไปเลย นะครับส่งไปเลยเขมรผมมีเพื่อนทีมงานอยู่ต่างประเทศพอพอมีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับหลายคน หลายร้อยคนอยู่ครับ นี่ครับส่งไปเลย นี่ครับเห็นไหมมีช่องทางภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องคิดเอง ภาษาไทยก็ไม่ต้องไปคิดเอง เขาทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อย อ่ะแชร์นะนี่ตัวแชร์เอาเอาแค่นี้ก่อน ต่อไปครับ จะเป็นการแชร์ที่ สินค้าครับ ให้เราไปคลิกที่หน้าแรกครับ ข้างล่างนะซ้ายมือนะครับ มันก็จะมีสินค้าจำนวนมหาศาลครับอยู่ในนี้นะครับ ท่านก็ไปนั่งชมเลยครับโอ้โหวันหนึ่งก็ชมสินค้ากันทั้งวันนะครับ ไม่ชมทำอะไรก็ชมเพื่อจะแชร์นะครับสมมติว่าท่านเข้าไปดูสินค้าดิจิตอลเนาะ ไปเจอหูฟังนี่โอ้โหน่ารักจังเลยขายถูกใช่ไหม ขายเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ไปเจอ เนี่ยสินค้าท่านก็อ่ะฉันจะเอาสินค้าตัวหนึ่งแชร์นะ แต่แชร์นี้ร้อยหกสิบเก้าบาทนะ ที่วางโทรศัพท์แล้วขยายจอให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยร้อยหกสิบเก้าบาทโอ้ถูกจัง ท่านก็กดเข้าไปก่อนครับ กดเข้าไปก่อน อ่ากดเข้าไปแล้วเป็นไง เนี่ยครับมันก็จะมีสินค้าให้เราดูเนี่ยครับ เราเลือกได้สองอย่างคือจะซื้อหรือจะหรือจะแชร์ครับนะ ก็จะมีปุ่มให้เราคือปุ่มยาวๆใหญ่ๆสีส้มๆเนี่ยครับคือปุ่มแชร์ใช่ไหมครับ ข้างล่างก็จะมีสองปุ่มเหมือนกัน ปุ่มส้มคือปุ่มซื้อปุ่มแดงคือปุ่มแชร์ครับกดปุ่มกลางแล้วกันพอกดปุ่มตัวนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะบอกว่าสินค้าตัวนี้ถ้าคุณแชร์คุณจะได้ตังค์เท่าไหร่ถ้ามีคนซื้อนะครับ สิบสามบาทแปดสิบห้าตังค์ ห้าสิบแปดตังค์ ท่านจะแชร์ไปที่เฟซเหรอแชร์ไปที่ ไลน์เหรอแชร์ไปที่ WeChat WhatsApp นะครับ Instagram Moment Copy Link นะ อะไรต่ออะไรนี่นะครับ ก็แชร์ได้แบบเมื่อกี้เลยครับ แชร์มันหยดติ๋งนะครับสมมติผมแชร์สักอย่างหนึ่ง แชร์ไปไหน แชร์ไปที่ไลน์แล้วกัน แชร์ให้ใครดีวะ เดี๋ยวแชร์ให้ตัวเองดีกว่าแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะว่า แชร์ไปที่ไทม์ไลน์แล้วกัน ผมแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของ ไลน์ผมเนาะ อ่าตัวนี้ครับ แชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของไลน์ผม โพสเลยตึ๊บเข้าไป มาแล้วนี่ไทม์ไลน์ของเรานะถ้ามีเพื่อนมาเห็นมาดู คนมีวิสัยทัศน์มาดูมาเห็นได้กดเข้าไปดูหน่อยอะไรว่าฟินโก้อาจารย์พิชาติแกโพสต์ขึ้นมา กดเข้าไปนะครับ เขาก็จะไปเจอหน้าของ การสมัครแอปครับ เขาจะเข้าไปดู ได้เขาก็ต้องกรอกเบอร์โทร เขาก็ต้องกรอก รหัสของเขาตั้งขึ้นมาคือการสมัครเหมือนที่เราสมัครเข้ามานะครับ แค่นั้นแหละครับเขาก็เป็นลูกค้าท่านแล้ว ถ้าเขาเกิดไปช็อปตรงนี้นะครับท่านก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ เขาก็ไปแชร์ให้คนอื่นไม่ได้ครับ ถ้าเขาอัปเกรดเขาก็จะเราก็จะได้เงินตามแผนนั้น เห็นไหมครับเนี่ย เขาก็ดูได้ซื้อได้แต่แชร์ไม่ได้สำหรับคนที่เขาดูจากเรานะครับนี่ครับ ทันทีที่เขาซื้อเราก็รับตังค์ครับ เห็นไหมฮะ โอ้โหอะไรมันจะสบายขนาดนั้น นะเพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆครับพี่น้องครับ นี่คือการแชร์สินค้าซึ่งท่านต้องไปดูเองนะครับว่าจะแชร์สินค้าตัวไหน อะไรยังไงนะครับทีนี้ก่อนจะแชร์ ก็ขอความร่วมมือหน่อยนะครับว่าให้ตรวจสอบก่อนนะครับว่าขณะนี้สินค้าของท่านที่แชร์มันอยู่ใน เมนูภาษาไทยหรือเปล่าด้วยการกดที่บัญชีฉันนี่นะครับตรงนี้ครับ บัญชีฉันนะ แล้วเลื่อนขึ้นมา ไปคลิกที่สถานีในประเทศที่ใช้งานครับ และเลือกให้เป็นประเทศไทยแบบนี้นะครับ ให้เป็นประเทศไทย ตกลง ภาษาไทย เพื่อให้สินค้า เป็นภาษาไทยแต่ท่านต้องการแชร์ไปต่างประเทศท่านก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาต่างประเทศ นะครับเป็นภาษาต่างประเทศ นี่คูปองส่งมาให้เรื่อยเลยครับ ท่านก็เปลี่ยนภาษาต่างประเทศแต่เราใช้กับคนไทยอยู่ก็ใช้ภาษาไทยครับ ตาม เอาภาษาไทยเราดีกว่าเพราะว่าต่างประเทศไม่ต้องเป็นจำเป็นแล้วเมืองไทยยังเหลือคนเยอะแยะเลยนะครับที่เราจะเข้าไปใช้งานนะครับที่เราจะไปส่งเรื่องราวตัวนี้ให้เขาเพราะฉะนั้น เรื่องที่เราเคยทำธุรกิจก่อนๆหน้านี้มันแสนจะยาก มันแสนจะลำบาก นะครับวันนี้เราก็ผ่านความยากลำบากมาเยอะแยะมากมายนะครับจนพวกเรากลายเป็นคนเก่ง แต่บางท่านอาจจะรวยไปแล้วบางท่านอาจจะยังไม่รวย วันนี้ครับ เรามาใช้ความสามารถอันล้นเหลือที่พวกเรามี มาทำงานที่แสนจะง่ายด้วยปลายนิ้วสัมผัส อาศัยความขยันหน่อย แต่ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกครับ อย่างมากก็เมื่อยมือ ท่านก็จะได้เงิน ผมทำมาสามวันครับ ก็ได้มาไม่เยอะครับ เพราะว่าผมเป็น พี เอส เหมือนกัน ได้มา สามพัน บาทครับ ผมถอนแล้วนะครับ เพราะว่านี่วันอังคารผมก็เลยลองถอนดูครับ นะ เขาบอกว่าวันศุกร์ วันพฤหัสวันศุกร์เงินจะเข้านะครับ ส่วนหนึ่งผมก็ไปช็อปนิดหน่อยนะเพื่อเป็นการหาประสบการณ์นะ